สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางสาวศศิมาพรเหล่าผง วันนี้จะมานำเสนอการแผ่ขยายของพื้นมหาสมุทรนะคะ คำถามท้ายกิจกรรมนะคะ เมื่อถึงแถบกระดาษจนสุด แถบสีที่ถูกดึงออกมาก่อนจะอยู่ใกล้หรือไกลจากรอยแยก คำตอบนะคะ แถบสีที่ถูกดึงออกมาจาก ก่อนจะอยู่ไกลจากรอยแยก คำถามที่สองนะคะ จากการสังเกตแถบกระดาษสีแสดงว่าบริเวณใดน่าจะเป็นหินอายุแก่ที่สุด และบริเวณใดน่าจะพบหินอายุอ่อนที่สุด คำตอบนะคะ บริเวณที่อยู่ไกลจากรอยแยกมากที่สุด จะพบเห็นที่อายุแก่ที่สุด และบริเวณที่อยู่ใกล้รอยแยกมากที่สุด น่าจะพบเห็นอายุอ่อนที่สุด คำถามที่สามนะคะ แบบจำลองพื้นมหาสมุทร คำตอบ จากการพบหลักฐานอายุของหินเซซอนพื้นบนพื้นมหาสมุทรจะพบอายุอ่อนอยู่บริเวณใกล้รอยแยกบนพื้นมหาสมุทร และหินที่มีอายุแก่จะพบบริเวณที่ห่างออกไปจากรอยแยก และทั้งสองข้างของรอยแยก อายุหินจะเรียงลำดับสามารถกัน จึงเป็นหลักฐานแสดงการแผ่ขยายของพื้นมหาสมุทร